step ที่ หนึ่ง นะครับคือในเรื่องของ EMA crossover เพื่อ bias ว่าเทรนนั้นเป็นขาขึ้นหรือเป็นขาลงนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ ห้าสิบ ตัดร้อยขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไป step ที่ สอง นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานั้นมีการ pull back ลงมา ต้องมีการปิดได้ต่ำกว่า EMA หนึ่งร้อย นะ แบบนี้ แบบนี้ถึงจะนับเป็น step ที่ สอง เช็ค สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อการยืนยันว่าราคาที่เราจะเข้าเนี่ยครับมัน deep จริงๆ เราก็ต้องมาดูภาพของตัว Stochastic ด้วย ซึ่งแท่งเทียนแท่งนี้ทำได้ดีนะครับ step ที่ สาม ก็จะเกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า Sto นั้นต่ำกว่า ยี่สิบ ตรงนี้เป็นแรงขายอยู่นะครับ ดังนั้น step ที่ สี่ ถัดไปเราต้องรอแรงซื้อนะครับ ปิดได้สูงกว่า EMA หนึ่งร้อย เมื่อไหร่ ก็ถือว่าเป็น step ที่ สี่ ทันทีนะครับ ตรงนี้เป็น bullish candle ที่สามารถปิดได้ดีนะฮะ พอเจอ สี่ step เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเข้าออเดอร์ได้เลย ตรงนี้มีการ back test มาอย่างน้อย สอง ปีครึ่งแล้วนะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับคู่เงิน จี ยู time frame สี่ ชั่วโมงเท่านั้น หากเพื่อนๆต้องการประยุกต์